ซึ่ง
อ๋อหลายก็พูดแต่ก็หนังก็ไม่หนัง
ตอนฤดูแล้ง
ที่ป่าเลยยัง
น้ำจะแห้งมากนะน้ำจะแห้งมากมันจะมีผลกระทบ ทางคนต้นน้ำที่อยู่ต้นน้ำ
ยัง ไม่ ไม่ป่าแล้ว
คนกลางน้ำคือคนอยู่กลางๆคนกลางน้ำและคนในเมืองนครมาที่ผ่านมาก็3
ต่อไปทุเรียนกันลือไปเลยไม่ต้อง
ปีนั่นที่แล้วมาเมืองคอนจะขาดน้ำ งานควายมีชีวิตในตัวควายมีชีวิตมันจะทำในเรื่องราวของอุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะ ควายมีชีวิตคือเป็นควายที่คืนระบบนิเวศให้กับ
มันอย่างนั้นเราต้องเป็นไหนมันไกลหลายมันต้อง
ที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นการ ควายมีชีวิตนี่อย่างเช่นในควายนี่เขาใช้ไม้ไผ่มาปัก
มันบอกไอ้ยันมันมานี่
ใช่ครับ
ไม้ไผ่ใช้เชือก
มันมาติดมันมานี่คือมัน
ไฟใจเชือกใจ
ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะสมัย
หมาอะไรไปมั้ย
ใช่
นี่มาเรียนร่องแล้ว
ก่อนก็ทำนบทำเลนเคยได้ยินไหมเขาพูกแบบนั้นแหละเขาถึงเขาพูกแบบนั้นถึงมันโยงกันชับมัน
อืม ใช่ครับ
การควายมีชีวิตนี่ มันเอากระสอบทรายมาใส่ ในตัวสั้นควาย
มันไม่ใช่มั้งนะ
ใช่ครับ
เพื่อมันได้ตัวได้แต่เป็นถ้าเป็นปูนซีเมนต์
ใช่มัน อย่างนั้นมาก
มันเวลาน้ำท่วมมันนะ มันก็เป็นระบบนิเวศที่ไม่ดีใช่ไหมแต่ควายมีชีวิต
แต่ไฟอันตรงถ้าสร้างเลยมันก็จะอยู่ได้นานต้นใช่ไหมครับเรื่องเรียนถ้าใช่
คือเป็นเรื่องราวที่ว่าเราก็สมมติฐานว่าแต่มันเกิดจากการคำนวณเป็นขั้นบันไดใช่ไหมว่าอย่างเช่นนาควายนี่มันจะมีขั้นบันไดระดับต่างกันเลยงานสั้นไอ้สั้นควายนี่มันจะมีซอบทรายอยู่ตรงกลางหมด
คุณ ครับ
เราใส่ซอบทรายลงไป ข้างๆสั้นควายนี่ที่ว่าเป็นขอช้างที่เขาเรียกขอช้างมันก็ปีขอช้าง
เอามาไม่ยกต่างท่านเลยมายกไง
จะ จะปลูกใส่หมดเลย
ต่างท่านไหน พอเรายกต่างท่านมาเช่นนี้
อืม
จะ
แสดงว่าไซ
ต่าง
ปลูกใส่
มันจะยึด
ใช่ครับ
กำลัง
ไม่ยกต่างท่าน
พอตอนหลังมานี่ใส่มันจะแยกขึ้นมาเลยใส่มันจะวิ่งตามไม้ไผ่ใส่มันจะวิ่งตามซอกทรายอันนี้ ทีนี้ พอตรงนี้พอมันอุดมสมบูรณ์มันจะคืนระบบนิเวศกลับมาไหม
ใช่ครับ
ปลาสัตว์น้ำต่างหลายแหล่นี่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้ น้ำ ได้เพิ่มปริมาณขึ้นมามาก มันกลายว่าเก็บน้ำไว้ในตัว
แล้ว แล้วคนที่อยู่ปลายน้ำไม่คิดว่าคนต้นน้ำจะเก็บกักน้ำเลยเหรอ
ควายมีชีวิตนี่เป็นควายน้ำล้น
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่คิดนะคือคิดแล้วตอนนั้นก็ประท้วงสักเดือนที่แล้วนี่คนในเมืองประท้วงว่า
ใช่ครับเออ
ไปหารองผู้ว่าไปหาผู้ว่าว่าคนที่วงนี่ปิดน้ำกล้าน้ำ
อืม น้ำกัด ปิดน้ำกัด
จริงๆแล้ว ตอนที่เราประชาสัมพันธ์นะเราประชาสัมพันธ์เนี้ยคนในเมืองนั้น กล้าน้ำใจมา แรงกับเราแรงน้ำใจมา
มันแรงนำใจคนในเมือง
แรงน้ำใจเลยหมายถึงว่านี่ผมแรงตรงๆเลยนะว่าไม่ใช่อะไร หนึ่งเราคาดกระสอบทรายพอเราทำขึ้นมาเราทำโดยไม่มีตังค์สักบาทนึง
อืม อันคืออุปสรรคใช่ไหมวะ
ใช่ครับเราไม่มีอะไรเลย
ก็ลักษณะงบประมาณนี้ไม่มีเลย
ไม่มีประมาณ
ทางราชการเลยก็ไม่ได้มีให้
ไม่มีเราช่วยกันเอง
คือออกกันเองกันช่วยกันเลือกกันไป
อบตมาช่วยทีหลัง
อ๋อออกมาตัวมาช่วยทีหลัง
ช่วยทีหลังก็คือช่วยซื้อกระสอบทรายก็ไม่กี่หมื่น40,000 บาทเอง
อืมอืม อืม
ก็พอมันไปแก้ไปแรงได้ใช่ไหมเงิน เคลื่อนมีชีวิตนี่เป็นควายเคลื่อนน้ำล้นพอกระสอบทรายตั้งใช่ไหมแบบเราตั้งให้เม็ดครึ่งเองพอเม็ดครึ่งนะมันจะล้นตรงนั้นก็ครับ
อืม
ครับครับซึ่ง
ซึ่ง
แล้วตัวตั้งตัวตีอ่ะ
ผู้นำแกนนำแล้วก็กับทีม
เกณฑ์นำมีใครบ้างมี
มีผู้ใหญ่บ้านกับสมาชิกอบตแล้วผู้นำคือคนที่รักเรื่องนี้มาช่วยกัน
ผู้ใหญ่บ้านกันผู้กำนัน สมาชิกในหมู่บ้าน
ครับ
สมาชิกอบตได้ไหมเนี่ยนะ
ครับทั้งหมดเลยแล้วก็แกนนำแล้วคือ
จับตันไหมอ่ะ อนุมัติอันนะ
ผู้นำ ทางธรรมชาติและผู้นำทางราชการนะมีทั้งสองฝ่ายโดยผู้นำ
กระบวนการการนำเวที
คือแต่ว่าทางราชการก็ไม่ได้
แล้ว การทำเวทีชาวบ้านเกี่ยวกับการประชุมเรื่องนี้ต่อไปเนี่ย
สองสามมุนนะครับไว้ได้เกินไฟนี่
ต่อเดือนเลยครับ
ไม่ใช่ก่อนนี้ได้สร้างไฟ
ไม่ใช่ก่อนที่จะเริ่มทำควายเ
สร้างความเข้าใจแล้วก็ไปแรงงานกัน
ป็นรูปร่างนั้น สามกลาง
เต้นไม่ใช่คนนะทำกว่า
ไม่นี่เวลาเขาสัมผัสเราก็ต้องแบบตีจะมองคิดแล้วเรายากไปยากไปเลยมันเกี้ยไหนหายนี่
ตัวเองทำงานกันได้อยู่ในมัน
ผมอยู่กับตันเดียวคุณวัดประธาน
อยู่ในคนเลยนะ
ครับ
อันนี้ถึงอันนี้ปกปืนในต่างตระกูลเหม็นชาติกันนั่น
ไม่
ปกติเวทว่า
ได้ปกได้เลย
รามาเจนะ
ไม่ปกอันนี้อย่างเดียวครับตามเลยนี่ผมมาเป็นเคยที่นี่ฮะคุณ
เอาแกนุ่ยรู้เป็นนั่นก้อนเถอะ
ทีนู้นกับพ่อเลยผมอยากเอาบ้านจบบ้านมันได้ทำตัวนะมาเดี๋ยวว่าอยู่ด้วยกันในเมืองซึ่งแล้วนี่
แต่ แหละตรงเนี่ยตัวใจแหละตรงเนี่ยจะมาตัวเองมาอยู่นี่มาอยู่มานานไหม
คนอันนี้ ก็จะมาจับใจแล้วนานไม่นานผมก็บอกแล้วชีวิตนี้ผมเชื่อเมียตามที่ลูกที่ยาวคนละมันใจร้อนใจแล้วตายกันไม่ยอม
แต่พอตายมาได้ตัวกันละ
ก็ไม่ต้องกระทบโลนะมันจะได้มีได้ไอ้ พอตอนนี้
แต่ซึ่งก็พ้นที่ได้รับนะครับทาง
ตอนนี้มันเพิ่งทำมา 3-4
เศรษฐกิจกายภาพหรือเกี่ยวกับ
มัน
สังคมนะ
เราเพิ่งทำมาประมาณแล้วกี่เดือนแล้วเนี่ยสัก3-4 เดือนใช่ไหม งานพ้นที่เห็นตัวแรกคือ ปริมาณน้ำที่เราเก็บไว้ตัวนี้มันจะใช้ได้
จะยังมีน้ำใจ
น้ำเต็มแล้วก็ข้อที่สองบ่อน้ำตื้นบ่อน้ำตื้นภายในหมู่บ้านที่อยู่บน
มีน้ำใจตลอด
ตอนบนของควายเขาควายนะ
อืม
บ่อน้ำตื้นน้ำจะเพิ่มขึ้นมา
น้ำมันกันเอาจะได้
เมื่อก่อนนี้บ่อน้ำตื้นจะตื้นแต่ก็ บริเวณ ริมคลองบริเวณแถวนั้นบริเวณชุมชนมันจะมีความชื้นขึ้นมา
ครับผม
ระบบความชื้นของอากาศมันดีขึ้น เราเพิ่งทำ
ระบบนิเวศก็กลับมาคืนเหมือนเดิมครับ
ดีขึ้น ไม่เป็นไร คือมันท่วมระบบนิเวศหมายว่าพอคลองมันสูบน้ำท่วมไม่ปี3
แล้ว ใช่
เมตร
อืม
ครับซึ่งตอนนี้คิดว่า
การเขียนยากครับ
ทางรัฐการได้ก็ยังมีแนวโน้มมีมารับสนับสนุนมาเรื่อย
ตอนนี้เราได้ทำงบประมาณข้อไป 10 ตัว
เดี๋ยวไปเอาปากกามาให้ครับ
อืม
ข้อไปกับ ผ่านทางป่าไม้เขตนี่ที่ข้างอาชีวะ
อืม ครับ
แล้วก็ตอนนี้เขาทางราชการนี่เริ่มเห็นด้วยกับเรื่องราวเรานี้เลยว่า ความมีชีวิตนี่มันจะช่วยกักเก็บน้ำไม่ได้ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ น้ำจะไหลลงเลหมด
ครับ
แล้วก็อยู่ใต้ดินใต้ทรายเนาะ
ครับทีนี้
ต่อไปก็ไม่มีน้ำใจลำบาก
ดังครับทีนี้โยงครับเมื่อก่อนคุณหมอบัญชาปงปาดิษนะครับป้าปลามาปาดูงานที่เนี่ยคีรีวงเนี่ยครับคือว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่ว่ามีความเข้มแข็งเกี่ยวกับการบริหารการจัดการไปในหมู่บ้านอบตเนี่ยนะครับมีความเข้มแข็งมากครับ
แล้วผม
ซึ่งหลักการไอ้มีการประชุมต่อเดือนได้เป็นเพื่อนมั้งไม่เป็นได้แล้ว การดำเนินงานได้เป็นเพื่อนได้
นั่นตัวเองอย่าเอาตามอาจารย์ว่ามานะ
เอา
ประชุมมันก็ประชุมอยู่แล้วในชุมชนอย่างเช่นประชุมประจำเดือนของเขา
แต่
อืม
ประชุมทุกเลยคือทุกหมู่บ้านหนึ่งที่มันมี4 หมู่บ้านด้วยกันนะก็ประชุมคือเรื่องฝ้ายนี่คือพอตอนนี้ก็สรุปแล้วเลย
ไม่คือ
อืม
แต่ก่อนนี้มาเป็นฝ้ายนี่มันประชุมกันหลายครั้งเลยตอนนี้มันไม่ต้องประชุมแล้วเพียงแต่เราว่ากำลังกันตอนนี้เราจะ พออย่างเช่นว่าศูนย์คุมควบคุมประพฤติมาช่วยเราส่งสามครั้งแล้ว
อืม
พาทีมคุมประพฤติมา พานักศึกษามาได้เนี่ยมาช่วยเราตอนนี้เรากำลังประสานกับองค์กรหลายๆองค์กรเพื่อมาเป็นกำลังในการใส่ซอกทรายแค่นั้นเอง
ครับผม
เอ๊ะไม่ก็เป็นเอ๊ะไม่ก็เป็นในวังเลย
พอคนในหมู่บ้านนี่ ก็ไปในวัง
อืมป้านได้ที่นี่นะ
ก็ไปดีนู่นเพื่อก็ไปดีประตาเพื่อ
ได้กำลังซื้อไปกับ ผมอนุมัติเอง
แล้ว ผลที่ได้รับทางกายภาพเนี่ย
นั่นแหละ
ชีวิตความเป็นอยู่นี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันไม่คือมันเป็นเรื่องของคือเรื่องของสภาพภูมิประเทศมันความ ชุ่มชื้นดีขึ้น เรื่องของอะไรเนี่ยที่ผมบอกเลยเรื่องน้ำมันสามารถที่กักเก็บน้ำมาได้ ได้มากไล่ไล่ไล่ลานลูกบัตรดินเนี่ยเห็นไหม ทำให้น้ำมันจะไม่แห้ง
จ่าย
แต่บ่อน้ำที่พวกเราบอกน้ำตื้นแบบนี้บ่อน้ำตื้นมันจะแห้งลงนะดูแรงบ่อน้ำตื้นจะคงที่เลยแต่เพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะ
น้อง ได้เลย อย่าลบเลย
มันทำให้น้ำมันเพิ่มขึ้นมาบ่อนี้
ตังไปเจอน้องยังได้ตังน้องยัง
น้ำในดินมันจะสมบูรณ์กันเลย
ดูแล้ว
มันจะสับไปทำไม
นั่นโดน
ถ้าควายนี้กอยถึงนครศรีธรรมราชนะควายนี้มี10 ตัว คนไม่อดน้ำ
อืม
เราประชาสัมพันธ์บอกเราต้องใช้ซอบไปเส้นซอบเส้นลูกเนาะ
มันลำบากอย่างสังคมเมืองนี่มันเล่นแก่ตัวไม่เหมือนสังคมชนบท
เราใส่ เนี่ยเราประชาสัมพันธ์ให้เขามาช่วยเราข้อเราผมลงต่างประเทศให้มาช่วยเป็นกำลังตัวช่วยใส่กระสอบทรายกระสอบนั้น
มีนี่มีเฟซอันยังไหมนะ
มือซ่องนะครับ
มีเฟซบุ๊กอันเอาแต่
ก็ไปอ่านว่าอย่างนั้น
กดเฟซบุ๊กไปได้ไปเข้าไปอ่านที่เอารูปภาพได้มียังไม่ติดได้ทาง
ถ้าเอามีมั้ย
อืม
มีอะไร
เอานี่จดแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยว
จดได้
นี่เห็นมาทุกคนนี่ต้องบอกแต่นี่มาสุดยอดแต่ไม่
เออ
มาเลย
อยากแต่นี่เปล่าคน
หน้าตู้ก้นเลย
ผมมือเอาเบอร์ว่าถึงมันจะเข้าได้เลย
อันนี้ก่อนหน้ากับเบอร์
เบอร์ผมมัน
เขียนเบอร์
เอาเบอร์จดเบอร์ไปได้
จดเบอร์
ของเราได้เอแล้วอันนี้
แล้วไม่ไปถ่ายดูที่สั้นควายอะแก
ไปท้าย
ใช่
นี่
มาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้วเดี๋ยว
ใช่ใช่เลย
นะครับ
เดี๋ยวเศรษฐกิจนี่พอการสร้างป้ายเศรษฐกิจมันเกิดได้ขึ้นได้ขึ้นบ้างในหมู่บ้านมันดีขึ้นมากหรอ
เออจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจไปมากมายแต่ว่ามันเกี่ยวกับว่าเออชาวบ้านมีน้ำใจดีขึ้นใช่ไหม
เราบอกกันท่องเที่ยวเลยอ่ะมันดีขึ้นกว่าเดิมไหมเดิมเลย
ระบบการท่องเที่ยวมันมีอยู่ทุกวันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า3 บัตรอยู่แล้วที่มา
จ่ายครับเออเดี๋ยวมาบัตรแล้ว
แนะนำจะนำก่อนนะ
เออ
ทุน
เอาแต่ก็อยากทำได้ก็
098 0575
นี่เปิดตัวตอนนี้เลยครับ
652
จองกาบอกนี่ผมเจอบอกวุ้นเลยเนี่ย
เนี่ยเอาแต่
อ๋อ
ผมตั้งโจ้กันตัวนะ
ข้างในไม่มีข้างใน
เอามี
เหล็กข้างในได้บอกผมว่ามันเจ๋เลยตอนนี้ขึ้นแล้วนี่ตามมาแล้วเจ๋แล้วขึ้นแล้ว แต่ตัวเบอร์ก็ไม่ความมุกลุงแล้ว
ก็คงไม่มีเรื่องมากเลยนะครับน้องอาจารย์นี่นะครับ
คือจริงๆเราไปขยายเอาเองได้
จ่ายครับ
ฐานไปขยายว่ามันเกิดได้ขึ้นมาคือพอผมบอกเป็น
เนี่ยมา
มันเปิดเบอร์แล้ว
จ่ายเออ
ไกด์ไลน์ให้ตรงนี้คือตามไปขยาย ระบบเศรษฐกิจระบบ
มีแต่งานแล้ว มีจะเท่า
ต้นไม้ต้นไหนมันดีขึ้นให้คือมันไม่เพียงแค่6
ครับผม
เดือนเดียว คำตอบคือตอบตอนนี้ว่าเรามีน้ำใช้พอเพียงเลยแล้วก็ มันจะเริ่มคืนระบบนิเวศไปได้ เรื่อยๆ ตรงนั้น พอตรงนี้มันอยู่มันไม่ได้อยู่ต้นน้ำนะมันอยู่กลางน้ำแต่ว่าเป็นการอนุรักษ์ อย่างนี้เป็นการอนุรักษ์น้ำมันคือให้คนตอนน้ำได้ใช้คนกลางน้ำได้ใช้และคนปลายน้ำได้ใช้ ที่ตอนท่ามในใจว่า คนในเมืองไม่คิดเลยว่าเรา ไม่เกลียดตัวไหมแต่ถ้ามันแรงกันมาจริงๆงั้น
อ่า
เขาก็มีสิทธิ์อีกักน้ำไว้ใช้ไหม
ใช่
แต่นี่คือก็ไม่ได้กักปิดหมดนะน้ำมันจะล้นเนี่ยนะไปใต้น้ำจะล้นแล้วเวลาเราขยับลงมาซ่องซอบใต้กันมันก็ยังล้นเหมือนเดิม
ครับ
เห็นไหม งันน้ำตรงนี้ พอเราทราบว่าเราขยับจนหมดก็น้ำก็มันลดได้ทีนี้มันไม่ได้แต่เดี๋ยวน้ำมันจะไล่ช้าลงแล้วก็ได้เก็บ
มันหมดเลยครับ เออ
เทศบาลนคร เราคุยถึงเทศบาลระหว่างเทศบาลอบจใช่ไหม
ครับ
เทศบาลนครนี่มาเอาน้ำเส้นนี้ไปใช้อยู่ที่กองตายใหญ่ตายผ่านตายใหญ่เลยอ่ะ ผมข้ออุปกรณ์ผมข้อได้ไปมีสมาชิกสภาโวยวายว่ามีคนในเมืองว่า มาทำนอกเขตแต่ตอนที่มาเอาน้ำมันเอาน้ำกันไหน มาเอาน้ำนอกเขตเทศบาลแต่พอตอนที่เราย้าย ให้มาเอาเงินประมาณมาเพื่อทำฝ้ายแบบเนี้ยถ้าเทศบาลมาทำฝ้ายแบบนี้น้ำไม่หมดนะคน
ครับ
เห็นมาตอนนี้มานาฝ้ายน้ำเขียวปึ๊กเลย
ตาม จริง ครับผม การแสดงว่าตรงต่างนู้นตรงรุ่นต่างนี้นะครับนะเพราะ
มันก็ต้องช่วยอยู่เลยครับ
ว่าที่นี่มันเป็นต้นน้ำอยู่เลยมันใช่ไหมครับ
ครับ
เล่นกูเก็ต
คือทางนู้นเองไม่ใช่ตรงสนับสนุนได้ทางนู้นเอง
ใช่ครับ
มาสร้างฝ้ายฝันเนี้ย
นายทำได้
ใช่ไหมมาสร้างฝ้ายฝันเนี้ยน้ำมันจะ ผมให้คนนครสักล้าน2 ล้านคนก็ใช้ไม่หมดนะมันแต่นี่เล่นเอากระสอบทรายมาตั้งเฉยๆว่ามาขุดเอาทรายมาปองไว้เฉยๆสองทีมันก็หมดเลยตอนเงินถ้าว่าตรงนี้ทำไม่ต้องให้ใหญ่มันกี่วง
อืม ครับ
กันแบบเนี้ยแต่กี่วงมันใหญ่เกินตัวนี้ใหญ่จนเราทำไม่ทันไม่มีกำลังพอ ท่านรอสอบทรายยังเป็นซอบเส้นซอบหมดเลยนะใส่ตรงกลางชั้นเสียชั้นมันว่างนั้นท่านต้องใช้เม็ดแต่ก็ปิดกว่าปิดหมายไปเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันติก็ปลูกใส่อยู่ข้างๆก็เริ่มเดินใส่เนี่ย
ใช่ครับเออ
น้ำเขียวไปเลยแต่แรงน้ำ ไม่ใช่ขึ้นแบบนั้นนะน้ำไม่ใช่ล้นตะลิ่งนะ
ก็แสดงว่าอยู่ได้
ปลาเห็นว่าปลาเห็นปลา
มันก็มาได้เลยอยู่ได้หลายปีนะครับไปนะครับ
เราไม่แน่ใจว่าเราเพิ่งทำเดือน12นี้บ้านเราน้ำมันแรงใครไม่กล้าทำคือน้ำมันแรงแต่ผมถามว่า
ใช่ครับ
ถ้าไม่ทำไฟนี่เด็กหน้าแรงมาก คนข้างหลังมีผลกระทบเต็มร้อยเลย
ใช่ครับ
คือถ้ามาเราทำไมไม่จำเป็นต้องอย่างยืนก็ได้แต่เราทำ ถ้ามีคนได้มีควายนี่มันควายที่มันมีในยาวนึงเรียกอะไรเรียกรวมกันรวมพลังของคน มันต้องรวมพลังของคนโดยเกิดเพื่อความสามัคคี
อืม สามัคคีนะครับ
มันไม่ใช่แต่คนนะขี่วงใช่ไหมคนข้างนอกก็มาช่วยกันมากนะ
ครับ
ทีมฝ่ายเดียวกันทีมชัยมนตรีก็มาช่วยเราเราก็ไปช่วยชัยมนตรี พอชัยมนตรีมันได้พ้นเลยตอนนี้ปลาได้คืนกลับมาอยู่ที่หมดเลยปลาทุกชนิดเลย ควายนี่คือการเรียกรวมใจคนนะเป็นการรวมใจคนกัน ได้มาช่วยกันตรงนี้ไม่คนแก่ๆไปนั่งใส่ซอบใต้ไปตรงนี้
อืม
ก็ไปอาบน้ำตอนเย็นก็ไปช่วยใส่ซอบใต้ ผู้ใหญ่บ้านนะมาช่วยกันมั้งแต่เรามันเกินกำลังตรงนี้ ผมเคยข้อรถของเทศบาลมาช่วยอยู่พัก
มันอยู่ที่คนเท่ข้างบนนั่น
ตักทรายใส่
มันภูเก็ตจังหวัดนี้มันแต่ในก็ถือหมา
ตั้งแต่เราทำไม่ดีคือ ฝ้ายนครเตรียมร้านนี้ได้มีปันนี้ไล่ที
ครับ
น้ำนครไม่หมดแต่นี่เราเริ่มเลยนะเราก็ออกไปจาก
ตัวนี้ตัวที่ดาวเนี่ย ไม่ใช่
ของคสชเนี่ยไอ้จุดนี้ ตอนนี้แต่แรกระดับประเทศปากใต้ก็ไม่เลยก็ไม่ดูแลประมาณนี้ว่าตอนนี้ งบนี้มันมีขึ้นมาแล้วถึงเราก็ไป10 ตัวตัวนี้
อืม
จากเช่นเราประมาณการหมายไฟถอนละกี่บาท
ที่ตั้งเจ๊ไป
ขี้วัวกันนะต้องใช้ขี้วัว
ใจยี่วัว
ขี้วัวใส่ต้นไส้ขี้วัว
มันตัวที่10อ่ะมันตามทหาร
ไอ้กุ้ยเปล่า กดเปล่า ใส่ไปเลยนั่นนี่คือเลี้ยงต้นไส้ไรเราพอต้นไส้ 600ต้น
ครับผมได้ครับ
ที่ตั้งเจ๊เลย
เพื่อให้รากต้นไทรมันมา
ใช่ครับมันสมบูรณ์เลยปัจจุบันมันเป็นทรายใช่ไหม ซึ่งเราคิดวางแผนว่าเมื่อต้นไทรมันใหญ่ขึ้นมามันจะวิ่งเต็มหมด
อืม
มันจะเป็นฝ้ายเองโดยธรรมชาติเนี่ย
แต่ตรงนี้ ปัญหามันคือห้วยมันตีตรงเลยไหมอ่ะ
น้ำใช่ไหม
ใช่
มันแรงทุกคนก็กำลังประท้วงทุกคนก็ไล่ไม่ด้วยเหมือนกันว่าบางทีน้ำมันไม่อยู่ก็ว่าทำกับเล็กไม่อยู่ทำกับปูนยังไม่อยู่เลย ซึ่งผมถามมาแล้วเหลใช่ไหมก่อนที่ก็ทำดักปลาเหลก็ทำนิดเดียว
รถก็มาเนี่ยก็ได้มัน มาเนี่ยได้ไม่อย่างนี้
ยังอยู่เลยผมบอก ที่ก็ทำดักปลาใช่ไหมก่อนที่ก็เรียกเหลเรียกนอกมัน อันนี้แค่ว่าจังเนี่ยต่อคน ซึ่งผู้โยงใหญ่แต่ว่าถ้าทำสำเร็จถึงเราปิดว่า น้ำบอกมันระดับหมาขึ้นมามันจะไล่ผลบน บอกว่ามันอยู่เหมือนเดิมนี่เหรอ
ใช่ครับ อืม
น้ำบอกหมากมันตั้ง
มันเที่ยวกว่านี้นะผมว่า
ตรงนั้นไม่ปัญหาตอนนี้เนี่ยแต่เด็กเก๋ผมเคยทำ ตอนไปเนี่ยแต่ข้างบนนั้นจะมีสะพานน้ำร้อนเป็นปูนนะที่เขาเดินเนี่ย สะพานน้ำร้อนนั้นเคยก็ประมาณอบตมาเนี่ยล็อกเลย พอปีหนึ่งฟังทีปีหนึ่งฟังทีซึ่งผมเคยทำคนเราเคยอยากอีกกับลองน้องไม้อะ มือทำกับเล็กมือฟังเลวเขาอย่างอ้างเราเลยว่าทำกับเล็กฟังเลยทำกับปูนฟังเลยพวกมาเลยฟังกับไม้ไผ่มันนี่เพื่อ
อืม อืม
ตลองมาทุกอย่างเลย เห็นไหม
มันก็คือต้องเอาของที่ไม่แกล้งมาตัวแล้ว
แต่ว่าไม้ไผ่
ใช่
ไม้ไผ่นี่ถ้าอยู่ในน้ำนี่มันอยู่ในน้ำนะพวกนะ
มันอยู่ได้นานกันคือนึ่งเดียวไม้ไผ่แต่ไม้ต่อเบานี่อยู่ได้นานกันข้องเนเธอร์แลนด์มันทำกับต่อเบาตอนต่อเบา
ครับ
เจ็ด
มันเป็นไม้แก่นะอยู่ได้นานซึ่งเราพยายามไม่ห้าไม้เดี๋ยวมันอยู่กับน้ำได้นานมาปัก
อืม ใช่ครับ
นั้น
อืมที่นู่นก็มีนะที่ได้ตีฝ้ายได้ผุดองค์นะ
นะครับเพิ่งทำ
ร้อน
เดี๋ยวนะเพิ่งทำจุดเดียวกันนะครับจุดของไอ้นี่นะครับจุดของ ทีมต้นน้ำกลุ่มเดทที่มาช่วยผมอยู่มาช่วยกันคิดนะ เดท กลุ่มได้มันเดท มันทำมาของป่าต้นน้ำอีกวัน
ครับผม ก็ถ้าไม่มีอะไรมากเลยครับโยครับก็แค่นี้แล้วครับขอบคุณมากเลยนะ
ไปขยายออกมาได้ไหม
ใช่ครับ
คือไปซื้อตรงไหนนู้นมันจะมีของ
นี่ขึ้นมาไม่เต็มผมไม่เลยขึ้นมา
ทีม ของไอ้ทีมนู้นอีโกเบส ทีมอีโกเบส ทีมป่าไม้มันรวม
นี่ฟังอะไรไม่เลยฟัง
ป่าไม้อานี่ ไม่ไก่มั่วกับป่าไม้อาคือเรียนนุ่นพวกเป็นที่เป็นยามาป่าไม้อาซึ่งเขาคิดอีกเรื่องนึงกับผมไม่ไก่คอนเซ็ปต์ไม่ไก่
เมา
เราเลย
นี่เรามาแต่งงานคนนี้
เดินเพลเลย ป่าไม้อาถึงเป็นยามาหมอจบต่อไปหมดเลย
เป็นนะ อ๋อใส่จุดนี้แหละเพียน นี่เรามาเรียนดูไหม ยังเรียนดูไหม จะไปได้เหรอ โอ้ยจะไม่เรียนนะจบที่ไหน จบที่ไหน
ใช่เลย แค่นี้
นึกเป็นนะ
เดี๋ยวใต้รูปไปสักรูปก็ได้ ใต้รูป